ฮอเจี๊ยะChannel มาแล้วจ้า จะพาเพื่อนๆไปไหน มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้ะ
ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าห้องฮอเจี๊ยะChannel ค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาที่ร้านคุณนายทะเลดองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ต่อคิวอยู่นะคะ ว่านานเหมือนกัน นี่เมนูนะคะ ก็คือต้องเลือกคิวแจ้งคิวไว้ก่อน แล้วก็ดูอาหารสดๆนะคะ น่ากินมาก
นี่นะคะ ก็มีปูไข่ปู มีหอยนางรมนะคะ มีหอยแครงนะคะ แล้วก็มีหอยเชลล์มีกั้ง มีกุ้ง เดี๋ยวเรารอได้คิวแล้วเราเข้าไปดูข้างในกัน
ใช่ค่ะ นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเมนูอันดับแรกค่ะ มี แซลมอน อะไรแซ่บค่ะ แล้วก็มีขนมจีนปูนะคะ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาอ่ะเป็นกุ้งแช่ซีอิ๊วกุ้งแช่น้ำปลา อ่ะแล้วก็ไก่ทอดนะคะท้องแซลมอนปลาทอดน้ำปลาข้าวผัดปูและสุดท้ายตอนนี้ค่ะ คือหอยนางรมค่ะ
โอเค เริ่มจากแม่ชิมเลยค่ะ
แม่ชิมให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้ใหม่ค่ะแม่ชิมเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเร็วค่ะ อันนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาลองรีวิวดูปูดองกันนะคะ ว่าแบบปูดองมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะสดไหมนะคะ อันนี้คือปูดองน้ำปลาเอ้ยปูดองซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ
ชิมดูนะคะ
ชิมเลยค่ะ อือหือ สดไหมคะ
สดใช้ได้ค่ะหวานใช้ได้
สดนะคะแต่อยากจะบอกนะคะว่าอาหารจะ
ก็มีปูดองน้ำปลาอีกนะคะ
ใช่ค่ะ สดมากนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีทั้ง กุ้งปูปลานะคะ
ดูแซลมอนแซ่บก่อนนะคะ
ค่ะแซลมอนแซ่บค่ะ
ชิมเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ เลิศค่ะ เลิศ
เลิศค่ะ
อร่อยไหมคะ เดี๋ยวถามแม่ก่อน โอเค แม่คะ อร่อยไหมคะ <laughs>
ถามอะไรคะ
อร่อยแม่กินโชว์ค่ะ อร่อยเนาะ โอเคค่ะ happy ค่ะ